สวัสดีครับมาดู อี พี ที่สาม อี พี ที่สามของแต้ม มาตรฐาน ไม่ใช่สามตัวเรียงรับมาตรฐานแยกมาตรฐาน สามสิบ ยี่สิบหกโทษทีมือไปโดนไอตัวล้างกระดานนะครับ มากัน ต่อเนื่องนะครับ ไป ค่อนข้างยาวนะครับซีรีส์ชุดนี้ <laughs> ซีรีส์ชุดนี้คุ้มเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ มานี่ตีเสมอสามสิบ ยี่สิบหก ยังอยู่แยกเดิมนะครับ สามสิบ ยี่สิบหกเสร็จแล้วแปดสิบสองเสร็จแล้วก็ต่อไป ก็กินมานี่แล้วก็สองไปเจ็ดเหมือนเดิมแล้วนี่แหละครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่มีตรงไหนได้บ้างหนึ่งไปห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไปเก้า สามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดก็คือเป็นแยกที่ไม่ต่อตัวนี้นะครับสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ด เราก็สวิงออกไป หมายเลขสิบสี่นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สิบสี่ สิบเจ็ด เมื่อกี้เข้ามานี่แล้วเขาแพ้ไปแล้วนะเพราะว่าเราปิดนี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้วก็โดนต่อสองใช่ไหมล่ะ แพ้ไปแล้วทีนี้ เขาเดินยี่สิบสี่ สิบเก้าบ้าง ทางนี้เขาเดินยี่สิบสี่ สิบเก้าเราก็ไปนี่นะครับไปนี่ ยี่สิบสี่ สิบเก้าแล้วก็เดินสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด เขาสิบเก้า สิบห้าเข้ากินนะครับสามมาแปดเพื่อปิด สิบห้ามาสิบมาเข้าฮอต ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้านะครับ สิบไปเจ็ด ลงมาเข้าฮอตตานี้นะครับ ลงมาเข้าฮอตตานี้ ทีนี้ พอถ้าว่ามาเข้าทางนี้เราเข้านี่จะเข้านี่ก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าจะฆ่าฮอตถ้าเข้านี่ก็จะโดนต่อสามเขาเลยต้องเลือกเข้าทางนี้นะครับเข้าทางสิบมาเจ็ดนะครับ สิบมาเจ็ดดูจะสวยงามกว่านะครับ พอเขาเดิน สิบ มาเจ็ดทางนี้แล้วนะครับ เรา สามารถเดินตัวไหนได้บ้างทีนี้ สิบมาเจ็ดแล้วเราเดินยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าเข้าฮอตไปเลยนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าเสร็จแล้ว เขาเข้านี่ไม่ได้เพราะจะโดนฆ่าก็เข้าหมายเลขนี้นะครับ เข้าหมายเลข สาม ให้เราเดินสิบสอง สิบหกให้กินสองเลย แล้วก็สวิงตัวนี้ หนึ่งอ่า กินมาทาง ยี่สิบสี่ กินให้ตกยี่สิบสี่แบบนี้นะครับ ถ้ามานี่ก็จับเลยถ้าปิดนี่ก็ต่อสอง แต่ถ้ายี่สิบหก ยี่สิบสองให้ให้ไล่ ให้ไล่ถ้าเข้ากินแบบปล่อยให้กินแบบนี้แล้วมาเข้ากิน ก็ไม่ยากนะครับก็ชนะไม่ยาก นะถ้าปล่อยให้กินนะแต่ถ้าหนีปุ๊บเราก็ปิดอย่างนี้เลย ก็มานี่ก็เป็นนี่มานี่ก็ไปนี่เหมือนเดิมก็ชนะอยู่ดีนะครับสำหรับแยกนี้นะ โอเคนะครับชนะไป อี พี ที่สามแล้วนะครับ อี พี ที่สาม อ่ะโอเคไป ปึ๊บ เสมอง่ายปิดอ่าสามสิบ ยี่สิบหก แปดสิบสอง ยี่สิบสี่ สิบเก้าปึ๊บ สองมาเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ หนึ่งไปห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไปเก้า สามเอ็ด ยี่สิบเจ็ด สิบ สิบห้าสวิงปุ๊บไปตกหมายเลขสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ไปนี่ยี่สิบสี่ สิบเก้า ไปนะครับ สิบเก้า สิบห้า สามมาแปด สิบห้ามาสิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบมาหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า มานี่ไม่ได้หกมาหนึ่ง หกมาหนึ่งก็นี่เลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้ก็ ซึ่งได้เปรียบชนะแน่นอนปลายกระดานอาจจะยาวหน่อยนะครับ โอเค อ่า เก้าสิบสาม สามสิบ ยี่สิบหก แปดสิบสอง ยี่สิบสี่ สิบเก้าปึ๊บปึ๊บทีนี้ยี่สิบเจ็ดกินไปยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดกินไปยี่สิบทีนี้สองไปเจ็ดนะครับกินมาทางนี้สองไปเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ หนึ่งไปหกนะครับ ยี่สิบสี่ สิบเก้า หกไปเก้ารูปนี้ผมเคยเห็นบ่อย ในหมากฮอสออนไลน์นะครับ เขาจะเดินมานี่ เขาจะเดินขึ้นมานี่นะครับแล้วก็เราก็สวิงสิบ สิบห้า สิบ สิบห้าไปปุ๊บ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่นะครับ สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า สิบหกแล้วมาต่อสองเรานะครับมาต่อสองเราทรงนี้ อ่าขึ้นมานี่ ทีนี้ ยี่สิบ สิบหกลงมานี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้านะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบหก สิบเอ็ดเพื่อมาเข้าฮอต ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า สิบเอ็ดมาเจ็ด สิบเอ็ดมาเจ็ดเพื่อเก้า สิบสี่ก็ต่อสองไปซะ อันนี้ก็ ชนะเห็นเห็นนะครับชนะเห็นอยู่แล้วตัวนี้นะครับโอเค อีกสักสองแยกนิดหน่อยนะครับ พอได้ครบถ้วน เก้าสิบสาม สามสิบ ยี่สิบหก แปดสิบสอง คราวนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบบ้างอ่าไม่ต่อนะครับไม่ต่อ ให้เดินสามมาเจ็ดนะไม่ใช่สองมาเจ็ด สามมาเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ขึ้นมาทรงนี้หนึ่งไปหกนะครับ ยี่สิบสี่ สิบเก้าต่อขึ้นมาต่อขึ้นมาทรงนี้ หกไปเก้าถามว่ามันคล้ายเดิมมันก็คล้ายๆเดิมนั่นแหละครับ สิบเก้า สิบหกต่อขึ้นมาเพื่อมาเข้าฮอตนะครับเพื่อมาเข้าฮอต สิบ สิบสี่เข้ากินสอง ยี่สิบหก ยี่สิบสามปิดนะครับยี่สิบหก ยี่สิบสามปิดเจ็ดมาสิบต่อ เจ็ดมาสิบต่อตัวนี้ ถ้ามานี่ก็จะ หมดเฮ้ยไม่ใช่สิ ถ้ามานี่ อืมถ้าเขาถ้าเขาเดินมานี่เนาะ ก็ให้เราไปนี่ นะครับก็ไปนี่ เขาเดินนี่ไม่ได้ เดินนี่ก็ไม่ได้กินฟรีเขาต้องเดินนี่เราจับนี่ กินสองเขาปิดกินนี่เขามานี่ เรากินนี่ เขากินนี่เรากินนี่โอ้เรากินฟรีตัวนึงโอ้ยังไงก็ชนะนะครับตัวนี้ ผมว่ายังไงก็ชนะอ่าโอเค อ่าเมื่อกี้เริ่มจากตรงไหนเอ่ย อ่าหลังจากที่เราต่อเนาะ เจ็ดมาสิบใช่ไหมล่ะเจ็ดมาสิบแล้วเราก็ต่อ กินสองไปสิบเอ็ดนะครับผม กินสองไปสิบเอ็ดทีนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าเขามานี่แล้วเราก็จะเดินตัวนี้ไปก็ชนะไปแล้วทีนี้สมมติว่าเขาทิ้งให้กินอย่างนี้ ทิ้งให้กินอ่ายี่สิบสามไปสิบเก้าแบบนี้ แล้วก็เดินสิบเก้า สิบหกยาวมาแล้วก็ สิบเอ็ด สิบห้า สิบหก สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบหก สิบเอ็ดมาเจ็ดนะครับ ยี่สิบหก สามสิบ ยี่สิบหก สามสิบ คราวนี้ พอยี่สิบหก สามสิบปุ๊บเขาเข้ากินสองเลย กินสองเราเจ็ดมาสามเราก็เดินสิบ สิบสี่ แล้วก็ไล่กิน ก็ต้องหนีนะครับตัวนี้ก็ต้องหนี หนีออกมานี่ก็โดนฆ่าก็จบนะครับ ก็ชนะแค่นี้แหละเกมนี้นะครับตัวนี้ก็ชนะไป ถ้าอย่างนี้ก็เข้ากินฟรีเลยก็จบนะครับได้เปรียบ เดี๋ยวนะถ้ามานี่ ยี่สิบ สิบหกหรอ ไล่ดีกว่าเนาะไล่ก่อน สิบหก สิบสอง อ่าอย่างนี้อย่างนี้ชนะดีกว่าอย่างนี้ชนะถ้าลงมานี่ก็ เปิดกินฟรีจบนะอันนี้ก็ดีกว่าอันนี้จะดีกว่าเมื่อกี้นี่นะที่ผมอธิบายนะครับโอเค เมื่อกี้มองดูแล้วมันเหมือนจะเขาหลุดเขาจะหลุดเข้าฮอตนะครับ อ่ะ เก้าสิบสาม ยี่สามสิบ ยี่สิบหก แปดสิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบ สามมาเจ็ดนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่บ้างทีนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ หนึ่งไปหก ยี่สิบสาม สิบเก้าเบียดขึ้นมากิน เบียดขึ้นมากินตัวนี้ถ้าเราจะต่ออย่างนี้เลยอ่ะ เขาอาจจะกินตัวนี้ได้ เราก็กินตัวนี้ไปนี่ก็อาจจะชนะไหมชนะแน่ๆแต่ไม่สวยงามผมแนะนำให้เป็นอย่างนี้ก่อน กินมานี่แล้วค่อยต่อสาม อันนี้จะสวยงามกว่านะครับแยกนี้ อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับ สาม อี พี นะครับ สาม อี พี สำหรับแยก ตัวนี้นะครับตัวเริ่มต้นก็คือ มาตรฐานเราพยายามที่จะหาเสมอแต่เขาไม่ยอมเสมอคือเขาไม่ยอมต่อ ตัวเสมอก็คือตัวนี้นะครับที่ว่า ตัวนี้ เราไปนี่แล้วก็ยกยกนี่แล้วก็เสมอนะครับ ยกนี่ ยกนี่ แล้วก็ยกนี่ แล้วก็มานี่ไปนี่มานี่เข้านี่ มานี่ อันนี้ก็ผมอธิบายไว้หลาย อี พี แล้วเนาะก็น่าจะรู้กันอยู่ปึ๊บ เบียด อันนี้คือตัวเสมอ ซึ่งบางคนเขาก็ขี้เกียจที่จะให้มันเสมอง่ายเนาะเขาก็เลยเล่นแปลกๆด้วยการเดิน สามสิบ ยี่สิบหก ก็เป็นที่มาของข้อสงสัยของ ผู้ติดตามนะครับว่ากรณีที่เรา เดิน เก้าสิบสาม แล้วเขาเดิน สามสิบ ยี่สิบหก เราจะรับแบบไหนนะครับก็ ก่อกำเนิดเป็นวิดีโอใน สาม อี พี นี้นะครับยังไงก็มีจุดผิดพลาดตรงไหนก็พิมพ์ในคอมใต้วิดีโอได้เลยนะครับหรือสงสัยตรงไหนก็ถ้าตอบได้แอดมินก็จะตอบให้ครับผมขอบคุณครับ